ตำนานสยองขวัญญี่ปุ่น ซาคุระโอโมโมริ เครื่องรางซากุระกลับด้านความเป็นมาที่ศาลเจ้าเล็กๆบนภูเขาใกล้หมู่บ้านโบราณในแถบโทโฮมีเครื่องรางชนิดหนึ่งที่ไม่เคยถูกวางจำหน่ายในร้านของที่ระลึกทั่วไปมันถูกเก็บอยู่ในกล่องไม้ใต้ฐานเจดีย์โดยมีคำเตือนสลักไว้ด้วยอักษรคันจิจางๆว่าอย่าเปิดมันอย่าอธิษฐานกับซากุระกลับด้านเครื่องรางนี้ถูกเรียกว่าซาคุระโอโมโมริแต่มีลักษณะแตกต่างจากโอโมโมริทั่วไปแทนที่จะปักลวดลายดอกซากุระพลีบานเครื่องรางนี้มีลวดลายซากุระกลับหัวและปัก ได้สีดำหม่นด้วยฝีมือที่ดูบิดเบี้ยวด้านในบรรจุเศษเกสรซากุระแห้งที่ว่ากันว่าเป็นของต้นซากุระที่ไม่ควรปลิบานอีกตำนานต้องห้ามเมื่อกว่า สี่ร้อย ปีก่อนมีหญิงสาวนามว่าชิซุเอะเป็นมิโกะประจำศาลเจ้าเธอรักกับชายหนุ่มสามัญชนที่ถูกส่งไปรบตามคำสั่งของไดเมียวท้องถิ่นเมื่อเขาตายในสนามรบเธอเสียใจจนสาปแช่งเทพที่ไม่ยอมช่วยเหลือเธอ จากนั้นเธอก็ทำพิธีต้องห้ามด้วยการสลักคำขอคืนวิญญาณลงบนเกสรซากุระในคืนจันทร์มืดและฝังมันไว้ใต้ต้นซากุระที่เขาชอบนั่งด้วยกันคืนต่อมาซากุระต้นนั้นออกดอกทั้งๆที่ไม่ใช่ฤดูกาลและกลีบดอกทั้งหมดกลับหัวลงพื้นพร้อมกลิ่นเน่าหม่นแผ่ไปทั่วหมู่บ้านผู้คนเริ่มฝันเห็นชายหนุ่มในชุดเกราะที่หน้าผุพังและร่างแหลกเหลวเขามาเคาะประตูบ้านเรียกผู้หญิงและพาทุกคนที่เปิดประตูหายไปไม่กี่คืนต่อมาศาลเจ้าทั้งหลังก็หายไปในกองเพลิงโดยไม่มีใครพบศพของมิโกะเลยมีเพียงเครื่องรางซากุระโอโมโมริหนึ่งชิ้นที่ไม่ไม่หลง เหลืออยู่ในเถ้าถ่านพิธีกรรมซากุระกลับด้าน ต้องห้ามมีบันทึกลับของนักบวชคนหนึ่งที่พยายามสกัดพิธีกรรมนี้และเตือนว่าใครก็ตามที่ถือเครื่องรางนี้ไว้ข้างหมอนแล้วเอ่ยคำขอในคืนจันทร์มืดฝังกลีบดอกซากุระกลับด้านที่แห้งอยู่ในเครื่องรางไว้ใต้ต้นไม้เขียนชื่อของคนที่ตายลงบนกระดาษสอขาวแล้วซ่อนไว้ใต้โอโมโมริจะได้รับโอกาสให้พบผู้ที่ตายไปแล้วเพียงหนึ่งคืนเท่านั้นก่อนที่สิ่งที่ตื่นมาพร้อมกัน จะพาตัวเจ้าของคำขอหายไปแทนข้อห้ามที่ต้องจำห้ามเก็บเครื่องรางนี้ไว้เกินสามวันห้ามมองกลีบซากุระกลับด้านตอนกลางคืนห้ามเอ่ยชื่อของผู้ตายในขณะที่ถือเครื่องรางเด็ดขาด